ปูกับปูข่อย
ปูต่ำพี่น้อง
กินของข่อย
เห็นตู้เย็นเอามาเฮ็ดหลอด
แซ่บเนาะ
ของบ่ได้เสียเงินแซ่บ
<laughs> น้องจาว่า
เดี๋ยวถ่ายข้าวเดี๋ยวจะไปกินน้ำไปเลย
ฝากกินจ้าฝากกินฝากกิน
เฮ้ยลุง ลุงเร็ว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 ลุง
ฝากกินก่อนฝากกินดู
มาเร็วมาเร็ว
เขาสิบ่อิ่มเลยลูก
ลุงเขาคือเป็นคนแบบนี้
เขาสิบ่อิ่มอย่าฝากว่าเขาสิบ่อิ่ม
พี่น้องถ้าเห็นน้องจ๋าเป็นแบบนี้นะลุงเสี่ยมสอน กินมาเร็วมาเร็ว
มึงสิมาบอกให้กูผ่านผิดอยู่นี่เด้อ
มาเร็วมาเร็ว
กินแม่ เสียบพันวะ
อร่อยจัง
จำมาเร็ว จ้า
นั่งลง
กินน้ำลุงอยู่บ่ สิว่านางขาข่อยหางคือแท้โลนี่กินอยู่บ่ แซ่บเถอะเด้ลุงจะบอกให้ พริกรสจัดจ้าน พริกแดงเดือดเลยล่ะ โอ้ย เบิ่งเด้อจะบ่อยากแม่นบ่ โอ้โธ จะบอกให้เลยนะ แซ่บบอกให้เลย
ลุงลุง
หนึ่งสอง
ลุง
สาม นี่นัง
เปลี่ยนใจแล้วกินน้ำแน่
โอ้เพิ่นนี่
นี่เอาหนึ่งมาให้นำ
บ่กินดอกกันนั่น
เอา
มันต่ำ มากินจะซ้ำทา ลีลาขนาดเลย
มันอดอยากปานนั้นบ่คือได้กินปูดิบ
ห้วยเพิ่นนี่แม่คือว่าของแซ่บมันสิเว้าแนวนั้น
แก๊สบะอยู่บ้านบ่มีบ่มันถูกปานนั้นบ่เลยได้กินดิบน่ะ
มันเป็นอย่างเดียวนี่ หมอนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย หมอหน่อยแม่ <coughs> กวนกันขนาดเลยพี่น้อง
เอาลุงสวัสดียัง
หนึ่งยังนี่เรากำลังสวัสดีหนึ่งสองสามสวัสดีครับมาพอกันคือเก่ากับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์พี่น้องครับกับจ้าจ๋า
สวัสดี
Channel พี่น้องมื้อนี้ได้ปูม้าราด ซอสพริกน้ำปลาเนาะ ศึกแดงเดือดมาอีกแล้วครับผม
ซอสพริกน้ำปลา
<coughs> เอานี่ละ ซอสพริกน้ำปลาน้ำปลา ไปพี่น้องเสียใจน้ำกันครับ <coughs> โอ้พี่น้อง ลุยเลยเด้อ
อุ้ย
พุ่นนะ
น่ากินมาก
คนมันว่าบ่อยาก
เออ มันคนทำมันก็ต้องเปลี่ยน
โอ้พี่น้อง
อันนี้ได้ลุง
ดีนะพี่น้อง พุ่นนะโอ้โห
โอ้ยปีเข้าตา
ไปพี่น้องไป
อืม
ฟิน
อืม อุ้ยดับ ว่าเป็นหยังล่ะอืม
โอ้ย
อื
สดแห้งพี่น้อง
ม
จิ้มกับเผ็ด แซ่บ
อืมแซ่บอ่ะ
แซ่บบ่
อืม เอาอีก
กินซะ กินว่า
โอ้โหย ตัวนี้มีไข่ด้วย
มันดอก
บ่
ปูตัวผู้หรือนี่
เอาบ่
ตีแสดงบอกเฮ็ดคือซื่อ
อืม
แบบเนื้อมันแบบเต็มเต็ม สดไหลพี่น้อง
อืม
กล้ามันก็อร่อยจ้า
จะเอาไปกิน อ่ะ
ไปกินแรงบ่แท่นเขาบ่
อ่า
<laughs> พี่น้อง จะบอกว่า <coughs> ปูน่ะ ถ้ามันสดน่ะเนื้อมันจะหวาน
หวานมาก
หวานอีหลีครับ
อืม ระวังเด้อ
เนื้อปูม้าจะเป็นเนื้อหวานอยู่แล้ว
เอาลุงวะญาติลุงว่าโอ้
โอ้ย แมงวัน มันก็ไปเอากับเก้าอี้มานั่งกับกูซะนั่งกินกับกูซะวางสั่น สู้สิมามึนมาหนาขนาดนั้น แซ่บเด้
อืม
แซ่บเด้พี่น้อง ส่วนน้ำ เสียพี่น้องเบิ้งนี่ ที่เด็ดนี่ ที่เด็ดเลยนี่
อืมจังกิน
นี่พี่น้องที่เด็ดเลยนี่
กามปู แกะยากยาก
มา ได้แตก
มันกินยากปานนี้เราก็ยังกินมันอยู่เนาะ
มันแซ่บเนาะ ขอเฮ็ดเสียง ขอเฮ็ดเสียงเป็นอาชีพเนี่ยได้พี่น้องมันนี่ แซ่บอีหลีครับ เดี๋ยวว่าเถอะนี่ขอเฮ็ดเสียงหน่อย
อ่ะอีก อืม
ผักก็สิบ่กินเนาะกินแต่เนื้อเนาะ
ผักจะให้ลุงเพราะว่ามันดีต่อสุขภาพ
ปาดโถ่
แฮ่งลุงอายุปูนนี้แล้วลุงก็ต้องกินผัก
บอกไปแล้ว นี่พี่น้องเบิ่งมันบอกเลย นี่ พี่น้องโอ้ยมัน บอกเลย นี่ของเสียบมัน
อืม
โอ้ยปิ้น
กินกับน้ำ
ปิ้นไหล
อืม
แซ่บ ว่าอยู่ไปใส่ซ่า
อืม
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 ยัง
มันค่าแขว
<laughs> ข้าเขียวลุงคือกัน
เรายังกินมันต่อ
กินตัวรวดมันแซ่บ ข้าเขียวมันแบบ เขาไปตันอยู่ช่องมันยัง ห่วย มันเนาะ
แม่น แต่ยา
กินเนาะ
อุ้ย
โอ้โห
กินแล้วแน่
โอ้ย
ตื่น
เอา
เป็นหยังเนาะพวกมันเรื่องไหนเนาะ เกิดขึ้นนิดหน่อยแถวบ้านข้างบ้านแถวบ้านนี่
<laughs>
มันคือยังเล็กน้อยข้างบ้านเด้อ
ไม่หยอกพร้อม
คือสิเบิดไว้แท้
แซ่บ
เฮียนกับเฮียนข่อย ปูกับปูข่อย
โบต่ำพี่น้อง
กินของข่อย
เห็นตู้เย็นเอามาเห็ดหลอด
แซ่บเนาะ
ของบ่ได้เสียเงินแสบ
<laughs> น้องจาว่า
เดี๋ยวถ่ายค่าเดี๋ยวจะไปกินน้ำไปเลย
ฝากกินจ้าฝากกินฝากกิน
เฮ้ยลุง ลุงเร็ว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 ลุง
ฝากกิน ฝากกินดู
มาเร็วมาเร็ว
เขาสิบอิ่มเลยลูก
ลุงเขาคือเป็นคนแบบนี้
เขาสิบอิ่มอย่าฝากว่าเขาสิบอิ่ม
พี่น้องถ้าเห็นน้องจ๋าเป็นแบบนี้นะลุงเสี่ยมสอน กินมาเร็วมาเร็ว
มึงสิมาบอกให้กูผ่านพิษอยู่นี่เด้อ
มาเร็วมาเร็ว
กินแม่ เสียบพันวะ
อร่อยจัง
จับมาเร็ว บาดตรงเนี้ยพี่น้องคนละ เมื่อเอาตัวนี้ กระดองมันตัวนี้ โอ้มึงเนี่ย คนละ
อิหยังลุง
มันเป็นแผล
เฮ้ยลุงจ๋าไม่ค่อยกิน
บ่มันสีรวงตัวนี้
ลุง
มันสิมาตัวกูไล่เทื่อแท้บ่
บ้านจ๋าไม่ค่อยกินอันนี้อีหลี
หนีมันตัวกูไล่เทื่อเด้อ
อีหลี เอาลุงมันเหลืออันเดียว นี่แลกกันกับอันนี้ เต็ง
โอ้กูเงินละ
ขอบคุณค่ะลุง
ตัว กินแต่ของลุงนี่แหละ
มาลุงมาซ่อนกันไหมมิตรภาพของลุงกับหลาน
บ่
ลุงอะ
กินล้วนนั่นบ่ยังหรอก
ก็กิน
อย่าเฝ้าเขากินได้ดีก่อน
กินตั้งแต่
เดี๋ยวว่า
เอาเดี๋ยวมันเรียกลุง
เอารอด นั่นแหละ โอ้ ฝ่าพ่อกู
น้องไม่มองหนู
เอาดีป่ะ เอาดีป่ะ กินดีป่ะ
ลุง
เสียใจเอา
ออกปากแบบ
เป็นยังไง
อร่อยอ่ะอันนี้อร่อย
แซ่บหลาย เดือนยิงต่ำเขาก็กินแล้วเนาะสนใจเขา มาเพียงไรเด้ มันเสียมวยเขา
ป๊าด ของลุงคือพุ่นก็น้องจ๋า
โอ้ยส่งขึ้น
มาส่งขึ้น อีหยัง
ส่งขึ้น
โอ้ย
แซ่บนะ ครับ
พี่คะเราไปดูหมากัน
ถึงกำเอาปูมามาสดเนี่ย อ้าวบ้านนี้
เตยล่า
เอาพี่น้อง เตล่าบ่มันก็คือเถอะวะ เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอโทษขออภัยในการกินบ่สุภาพหรือว่าหรือกินหมูม่ำหรือว่าบ่ถูกต้องไม่น้องเนาะ เอาเมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องแล้ว มากินกับหลานสาว มื้อนี้ผมกับหลานสาวขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อืม
อุ้ยแซ่บ
ป้าสิลุกก็ลุกแน่ถอน ลุกทำแม่เบิดล่ะ
มันแซ่บนี่แหละ
ขาก็บ่เหลือ
เสียงหยัง เสียงหน้าต่ำ
ขยะแม่เบิดเปรี้ยง มากระสัง อิ่มแห้งเลย เขาซาอยู่นั่นล่ะ สิท่านคนบ่เจ้า มีแต่เสียงเงินตีนาง
นี่ล่ะลุง
เบิดและบ่ กินน้ำ
โอ้ยลืมคิดพ่อ ก็ว่าสิทานั่นล่ะ
ลุงกินผู้เดียว เอ้า น้าตั้มลุงกินคนเดียวอะ
ว่าสิทา ว่าสิทาล่ะ หูอยู่ดอกว่าเป็นหาปูมาน่ะเฮ็ดจังไดมันเบิดล่ะ
ก็อุตส่าห์อาฟ้าวอาบน้ำผมก็บ่ได้แห้งอยู่เฮ็ดจั่งใดนี่
เฮ็ดจังไดมันเบิดล่ะเนาะเฮ็ดจังได
เอาจั่งเฮ็ดแนวนี้
เฮ็ดจังไดมันเบิดล่ะ
บ่ยังอีหลีวะ
ไอ้ขอโทษเฮ็ดจังไดเนาะมันเบิดล่ะ
บักนาวก็เบิดแล้วเดะนี่
โอ้
ข้อยเบิ่งแล้วข้อยซื้อมา20 บาทได้สองหน่วยเจ้าใส่เบิดแล้วเดะ
มันแซ่บเนาะเฮ็ดจังไดไอ้ขอโทษ
ป๊าด
มันเบิดล่ะเฮ็ดจังไดเนาะ
ของมักข้อยเดะนี่
จักอยู่
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
ไอ้สิไปซื้อแทนเนาะ
แม่นบ่
ขอโทษ เบิดล่ะเฮ็ดจังได
เบียก เคลียร์ให้หน่อยสิ แกกินปูเขาหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาอุตส่าห์อยากกินน่ะซื้อมาตั้ง2 กิโลนะว่าจะมากินเนี่ยไม่ได้กินเลย
โอ้สมาเอิ้นกันมาเนาะปูแค่
ไปหางูหัว
โอ้ปูซ้ำนี่ยังสมาลุ่มวันปูต้องขังแท้ กูไปเฮ็ดมันกูเฮ็ดผิดหลายแท้เนาะ
ลุง
กูก็เลยรู้สึกผิดบัดนี้
สิซื้อมาแทนเนาะ
ลุงเฮาสิไปอั่น
มึงกินน้ำกูมึงย่านนั่นไอ้ตา มึงสิมาแทนมึงสิมาทีมเขาจังไหน มึงมันหลานกูอยู่บ่
เอ้า
เออ มึงเห็นบ่นี่กูนั่ง
อุตส่าห์ฟ้าวบ่นะพงก็บ่ได้หวี
กูนั่งเจียมเจียมยงสิมึงเห็นอยู่บ่
อุ้ย บ่ ที่แรกน้องจ๋าบ่ได้กินเด้ไอ้ลุงน่ะชวนน้องจ๋ากิน
เอามึงโลดกูหยังบัดนี้ โอ้ นี่กูอุตส่าห์นั่งเจียมเจียมให้มันลดโทษให้กูมันกูไปซื้อของให้มันเออเพิ่นนี่
บ่ยาก
อิหยัง
วันหลังจบ
โอ้ โอ้
ค่าแล้วกินปูข่อย
อู้สมกูเสียอะไรแท้บัดนี้
ก็มันเบิดแล้วมันเบิดแล้วมันต้องไปซื้อมาแต่ตะการ
ปูสี่ตัว
ค่าน้ำมันไปกลับก็300ปู200 500ลังหนึ่งพอดี
ปูสี่หาตัวกินเบียร์ลังหนึงเลย
แม่น
โอ้กินแม่นดอกมือละหนีก่อน
เอ้าไผจะเก็บ
จ่ายเก็บ
ลาละเจ็บรถ
เฮ้อ